เฝ้า มอง มองหาแม่ค้าหน้านวล ทุกเที่ยวเรือด่วนไม่เห็นนวลน้องพี่มองตรม
จริงๆพี่ต้นบอกว่าจะให้ร้องสดๆแบบไม่ต้องดูเนื้อเพลงเลยนี่ก็ได้นะครับแต่ว่านาทีนี้ไหนๆก็ได้มานั่งข้างๆรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของครูไพบูลย์บุตรขันซึ่งกำลังวางท่าเขียนเพลงที่กำลังร้องอยู่นี่เลยครับแม่ค้าตาคมนักร้องหน้าหล่อคุณต้นสุชาติชวังกูลก็เลยขอนั่งร้องเพลงข้างๆซะเลยครับบอกว่าขลังดีนะแบบนี้ได้ใกล้ชิดครูเพลงระดับตำนานด้วย นี่เป็นครั้งแรกครับที่คุณต้นสุชาติได้มาเยือนพิพิธภัณฑ์คีตกวีลูกทุ่งไพบูลย์บุตรขันเพราะว่าชอบเพลงครูมานานแล้วครับฟังมาตั้งแต่เด็กแถมว่ายังเคยมีโอกาสร้องเพลงขวัญใจคนจร งานนี้ก็เลยมาร่วมงานรำลึกรอบนี้ก็เลยไม่พลาดครับ จากบนพิพิธภัณฑ์บ้านส่องไปดูไกลๆเห็นแวบๆนะครับ 48 ปีรำลึกคีตกวีลูกทุ่งปีนี้พิเศษครับเพราะนี่เลยมีทั้งคุณหนึ่งจักรวาลครับมาพร้อมนักร้องสาวเสียงหวานคุณอรวีสัจจานนท์ถ้าเห็นไกลๆนี่จะมีคุณไก่จันจวงดวงจันทร์ด้วยครับอย่างคุณหนึ่งแล้วก็คุณอรวีมาร่วมงานปีนี้เป็นปีแรกทั้งคู่ครับ ที่เห็นเลยเตรียมพวงมาลัยมาน้อมรำลึกพระคุณครูด้วย คุณอรวีเล่าให้ฟังว่าแม้ตัวเองจะไม่ได้สนิทสนมผูกพันกับครูไพบูลย์แต่เพราะว่าชื่นชอบผลงานก็เลยเคยนำเพลงของครูไพบูลย์มาร้องใหม่ทำเป็นอัลบั้มครับเมื่อปี 2554 ส่วนคุณหนึ่งจักรวาลปีนี้มาไม่ใช่แค่เพราะว่านับถือครูไพบูลย์ในฐานะนักแต่งเพลงมากฝีมือเท่านั้นนะครับปีนี้คุณหนึ่งเผยกับไทยบันเทิงเลยบอกว่าขอมาเอาฤกษ์เอาชัยก่อนทำโปรเจกต์ใหม่เป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์จะจัดคอนเสิร์ตรำลึกครูไพบูลย์บุตรขันครับเพราะว่ากลัวผลงานของครูจะเลือนหายไปครับ
ค่ะ
อยากจะนำเพลงของคุณครูกลับมาให้คนไทยได้ยินอีกครั้งหนึ่งแล้วเพื่อไม่ให้เพลงของคุณครูนั้นหายไปจากประเทศไทย เพราะว่าเพลงของครูทุกๆเพลงมีชีวิตนะครับแล้วก็ ผมว่าเป็นบุคลากรคนหนึ่งของโลกเลยที่ ผมว่าหายากมากที่จะแต่งเนื้อเมโลดี้เป็นพันๆเพลงโดยที่ไม่ซ้ำกันซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ลูกทุ่งสมัยก่อน มันเป็นอะไรที่ซื่อๆตรงๆอะไรเงี้ยค่ะคือชอบความเป็นธรรมชาติ ที่สุดแล้วก็ฟังแล้วคือมัน เหมือนเราหลุดไปอีกโลกหนึ่งของเพลงนั้นจริงๆไปอยู่ในภวังค์ไปอยู่ในเรื่องราวคนนั้น
อย่างเพลงแม่ค้าตาคมเงี้ย เราไม่เคยไปหรอกบ้านแพนอยู่ที่ไหน
เชิญเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่มีกำลัง
อำเภอเสนาอยู่ที่ไหน ท่าเตียนแล้วเราก็พอจะรู้บ้างว่าท่าเตียนเป็นตลาดแต่เราก็ไม่เคยเข้าไปเดินใช่ไหมครับแล้วก็
พอสมควรมาช่วยกัน เคลื่อนนะครับตรง อาสนะที่เรา
เรือด่วนเราก็ไม่เคยนั่ง
พระพุทธเจ้าเดินข้างบนนะครับเอาย้ายออกนะครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าท่านพูด พี่เห็นเนื้อนวลเมื่อนั่งเรือด่วนสายบ้านแพนก็คือว่านั่งเรือด่วนไปบ้านแพน
แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปตรงนี้กับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ
แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยไปช่วยที่โรงพยาบาลเสนาซึ่งอยู่ตรงบ้านแพนท่าเรือ
ที่จะไปไหน เดี๋ยวครับท่านนี้ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
แล้วก็ไปดูที่เกิดเหตุ ปัจจุบันนี้ก็คือว่าสมัยที่ครูแต่งเพลงเนี่ยตอนนั้น
ถ่ายรูปก่อนเข้าไป เดี๋ยวหายอีก เรา
รถทางรถยนต์มันไปยังไม่ถึงตรงนั้นเพราะนั้นคนจะเข้ามากรุงเทพก็ต้องนั่งเรือด่วนนั่งเรือเข้ามาไปตามบทเพลงสมัยก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรือไม่มีแล้วเพราะว่าคนไปใช้รถกันหมดมันเร็ว
นั่งที่เดิมก่อน นั่งที่เดิมก่อนคุณพี่ ครับ กับนี่ลูกศิษย์ นักแต่งเพลงคนสุดท้ายของครูไพบูลย์บุตรขันนะ
ปีนี้ฝนตกทั้งปี เมษา อกเขียดร้องครางเคล้าเสียงอึงอ่างระงม
งานรำลึกที่พิพิธภัณฑ์คีตกวีลูกทุ่งปีนี้คึกคักกว่าทุกปีจริงๆครับ ส่วนหนึ่งคาดกันว่าเป็นเพราะว่าศิลปินหลายคนที่มาร่วมงานตอนนี้อาจจะต้องอยู่ในช่วงพักงานเพราะโควิดด้วยครับ ก็เลยมารวมตัวกันที่นี่ซะเลย อย่างคนนี้เองคุณรุ่งสุริยานี่ปีนี้มาเป็นปีแรกนะครับ ขอแบ่งไมค์ร้องเพลงของครูด้วยครับ นอกจากนี้บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเป็นมินิคอนเสิร์ตช่วงบ่ายยังมีนักร้องอีกเพียบครับ มีทั้งอารุ่งเพชรแหลมสิงห์อาสัญญาพรนารายณ์จอมขวัญกัลยาภูพานเพชรปฐมพรพ่อชัยชนะบุญโชติคนนี้มาทุกปีนะครับ แล้วก็มีครูชลธีทานทอง อาคัมภีร์แสงทองด้วย มากันเยอะจริงๆ ร่วมบุญกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับ รวมถึงปีนี้มีเจ้าของเพลงดังท่าแท้ของเธอนะครับอาเสมาทองคำมาด้วย คนนี้บอกว่าตัวเองน่าจะเป็นนักร้องคนท้ายๆแล้วครับ ที่ได้ร้องเพลงจากปลายปากกาก่อนครูไพบูลย์จะเสียชีวิต ก็คือเพลงน้ำตาเธอไม่มีความหมาย แล้วก็อีแตนสวนแตงนะครับ เมื่อปี 2515 ซึ่งอาเสมาเล่าว่ายังมีเรื่องคาใจอยู่เรื่องหนึ่งครับ
จาก
งาน
ที่ท่านต่อให้คร่าวๆสองเพลงนี้
บนลูกทุ่งเกิดแน่นอนอีก 2 ปีข้างหน้า
ท่านก็นัดว่า
เชิญครับเชิญครับท่านให้เป็นโครงการอยู่ใน
วันศุกร์ที่จะถึงเนี่ย
พวกเรา
มาร้องให้ครูฟังหน่อยนะ
ได้เป็นสักขีพยานว่าจัดแน่นอนนะครับเชิญครับท่านครับ
พอถึงวันศุกร์ตอน เที่ยงจำได้ว่าตอนเที่ยงผู้จัดการบอกว่า ครูท่านเข้าโรงพยาบาล ผมไปวันพุธวันศุกร์ท่านเข้าโรงพยาบาล แล้วเสร็จแล้ว จากนั้นท่านก็ป่วยอยู่อีก หลายวัน ท่านก็เสีย
ปิโท อภิธานน้องนางบามา ขอร้องน้องอย่าผู้เบาเชื่อเขาจ้า
เห็นบรรยากาศวันนี้คึกคักนะครับ แต่เชื่อไหมว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพิพิธภัณฑ์บ้านครูไพบูลย์บุตรขันเจอพิษโควิดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศช่วงนั้นเงียบเหงากว่าเดิมเยอะเลยครับทายาทของครูไพบูลย์แล้วก็รวมไปถึงลูกศิษย์ลูกหาหลายคนก็เลยฝากมาบอกว่าตอนนี้จริงๆยังเปิดให้บริการตามปกตินะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีแผนใหม่ด้วยก็คือจะปรับปรุงพัฒนาพิพิธภัณฑ์ครับ ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เปิดโซนใหม่ เกี่ยวกับเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ครูไพบูลย์เคยแต่งไว้100 กว่าเพลงครับ
ลงยิ่งหนาวเนื้อนวล ฝันถึงรักเคยเคล้าคู่เยาอยู่ ลมคอยโชยหวน ทะเลคล่ำครวญ ร้องไห้